โอเคท่านผู้ชมที่เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดโหมดหนึ่งที่ผมไปหาเจอมามันเป็นโหมดแนวต่อสู้นั่นแหละไปไม่พ้นหรอกแนวเนี้ย <laughs> ซึ่งโหมดนี้มันมีอยู่แค่ตัวเดียวคือโกโจท่านผู้ชมโกโจจากเรื่องเอ่อผนึกผนึกมารอะไรสักอย่างเนี่ยลืมไปแล้ว <laughs> โอเคโอเคผมลอง test ระบบ test อะไรดูแล้วเออฉากอะไรมันก็ข้างสวยใช้ได้แล้วระบบต่อสู้มันก็ข้างเออ smooth สักนิดนึงแต่มันออกแนว delay แต่ถ้า delay เนี่ยน่าจะเป็นเพราะผมมากกว่าโอ้ โอ้ยแม่งมามาเจอคู่อาฆาตแค้นแล้วตอนนี้ก็ลอง test damage กับมันอยู่เนี่ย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  มีมีอยู่ตัวเดียวสู้กันแบบแฟร์ๆเลยแบบยุติธรรมเลยใครเก่งคือชนะมา โอ้ย โอ้ย ท่าอะไรกันเยอะแยะ ตีนะมึง ตีตีตีมาดิไอ้เหี้ย คือท่าเนี่ยผมผมใช้ก็ใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะบางทีมันเปลี่ยนท่าสมมติอะไรไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้บางทีก็เลดบางทีก็แดง เออ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมาดิ มาดิไอ้เหี้ยท่าจับกูอยู่ไหนอ่ะ ไอ้ โอ้ย มาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยอย่าขัดอย่าขัดโอ้โหกูขอเอา combo หน่อยก็ไม่ได้เหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย แม่งอะไรวะเนี่ย โอ้ย combo จังเลย โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง แม่งอะไรกันนะกันหนาวะ นี่นะมึง ไอ้จะเก่งมึงจะเก่งอะไรนักหนา แม่งเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ตบหน้ากูใหญ่โอ้ย โอ้ย อะไร อะไร แม่งเปิดเนตรแม่งเปิดเนตร แม่งตีนะมึงนี่ มาดิมาดิเลยตีนะมึง โอ้ยนี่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 โอ้มันชาร์จแล้วมันชาร์จอะโอ้ย โอ้ย ตีละมึงอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ตีไอ้ โอ้ยทำไมกูจับไม่ได้จ้า โอ้ โอ้ มันชาร์จ มันชาร์จมันชาร์จ เวลาสังหรณ์เวลาสังหรณ์ โอ้โหมันชาร์จโอ้ อาจจะอยู่ให้โดนให้โง่แล้ววะ โอ้ยไอ้ไอ้วิ่งวิ่งวิ่งเกือบ ว้าว อะไรวะเนี่ย โอ้อะไรโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยท่าตบหัวดอดิแกโอ้ โอ้ โอ้ยมึงจะตบหัวตายเลยหรือไง เออ โอ้ยแม่งเอ้ย มาดิ เอาเอาอย่า ไอ้ มาดิ มาดิเลย มึงต้องตายดิมึง มาดิเปิดเนตรก่อนเนี่ยเปิดเนตรก่อนเฮียรู้แจ้งรู้แจ้ง มาดิดิ โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรไปท่าอะไรวะเนี่ยท่าอะไรไปท่าอะไร ไอ้ละมึงเฮียท่าอะไรกูก็ไม่รู้ มาดิมาดิโอ้ย ตีละมึง เฮ้ย ไอ้ท่าสองนี่มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ไอ้แต่โอ้ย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 เอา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  เอา ไอ้ละมึงไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยโกโจ โอ้ยแต่งตัวครบเครื่องเลยนะมึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยจะติดกำแพง โอ้ยเออ ท่าอะไรเป็นท่าอะไรกูยังไม่รู้เลย ไอ้เหี้ยปวดล้วนๆนี่นะมึง นี่แหละเลส เฮ้ยไอ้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  ตาย ตาย ไอ้เหี้ยมั่วล้วนๆกูเนี่ย โอ้ย ไอ้ยังจะโดนกูอีก โอ้ย ดุอะดุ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 อะไรดุอะไร มึงดุอะไร มึงดุอะไรมึงดุอะไรฮะ มาดิมาดิมาดิ ไอ้มึงเลสเอาเลสไปแดก เรื่องนี้เลือดก่อน ไอ้นะมึง โกโจแต่กระจอกว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ อย่าหลบดิ โอ้ย ตีมาดิมาดิมาดิ โอ้ยไม่กัด แม่งเอ้ย แม่งติดกระแพงมันติดกระแพงโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวดำไปแล้ว ไอ้ไอ้กากระดักเขตเหรอนี่ ไอ้ไม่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  โอ้ย ดำคู่เลย ไอ้มาดิมาดิมึงอะของกูมึงอะของกูไอ้โกโจ ไป ไอ้มึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นะมึงนี่นะมึงมาดิมาดิ แต่งตัวเบี้ยวแล้วมึงแต่งตัวเบี้ยวอ่ะมาดิมาดิโอ้ยแม่งต่อยกูโอ้ยจะพากูไปไหนเนี่ย แน่วะโอ้ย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 มันแน่มันแน่มันแน่ แต่งตัวเบี้ยวอ่ะมึงแต่งตัวเบี้ยวอ่ะเบี้ยวไปไหนอ่ะมึงจะเบี้ยวจนเบี้ยวเลยไหมนี่ เฮ้ย เอาเล็ดไปแดก โอ้ย ไอ้ไอ้มาดิมาดิเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกูโดนอ่ะ โอ้ยโอ้ย แบกเอ้ยจับหัวกูแก้วเล่นหัวแล้วมึงเล่นหัว มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้ เฮ้ย มึงอยู่ไหนไอ้ละมึงนี่ละมึง ไอ้ ไอ้มึง ไอ้รู้แจ้งก่อนไอ้รู้แจ้งก่อน อืม นี่มาดิ ไอ้ละมึงไปไหนเล่าไปไหนเล่าไปไหน โอ้โอ้ โอ้ย อย่ารู้แจ้งก่อนรู้แจ้ง ไอ้ละมึง ไอ้ท่าท่าสองท่าอะไรมันใช้ยังไงก่อนเนี่ย หายไปไหนก็หมดว่าเอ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 า ไอ้แม่งกลางอาณาเขตโอ้ โอ้ กูจะได้ใช้ ความรู้ ความรู้ หยุดเข้ามาฉันยังไม่อยากฉลาด หยุด มึงหยุด โอ้ยฉันรู้แจ้งโอ้ยรู้แจ้งไอ้ยังกูไม่ตายไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย ไม่ตายมาดิดิ ไอ้ มันใช้ยังไงก่อนไอ้เลสอะไรโอ้ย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 โอ้ โอ้ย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 หยุดหยุด โอ้ยแม่งพากูติดกำแพงอย่างเงี้ย ชอบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไร กูจะตาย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  ไอ้ โอ้ยต่ำเลยเฮีย โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะผมเหนื่อยผมปวดคอผมนะถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้เล่นนะผมแนะนำเลยสนุกอยู่ <laughs> โอเคโอเคบาย